ครับเรามาดูภายในห้องของลาแมสมุย รีสอร์ทนะอยู่หาดละไมนะครับ เพราะในห้องเขานี่มีอะไรบ้างนะครับ ห้องก็กว้างดีนะครับนะ มีตู้เย็นให้ มีทีวี มีน้ำเปล่าให้2 ขวด ตู้เสื้อผ้าก็ดูกว้างดีนะครับนะตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ลองเปิดดูตู้เสื้อผ้าดิ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้อยู่5 อันนะครับ มาดูในห้องน้ำดูนะครับ ห้องน้ำก็ดูกว้างดีนะครับ มี อะไร มีแชมพูให้ มีอะไรล่ะ ครีมนวดผม มีสบู่ นี่คือในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำของ ลาแมสมุยรีสอร์ทตรงหาดละไม ดูจากข้างในมองออกไปข้างนอก ห้องก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ